เดี๋ยวก่อนเรียนนะคะ เราจะมาทายห้าภาพห้าคำนะคะ เป็นสุภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะครูว่าทุกคนจะต้องได้แน่นอน อ่ะ พร้อมนะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ อ่ะดูดีๆนะคะ อ่า ใครได้ลูก เอาเร็วเร็วเร็ว
ไก่ตาแม่ปลาช่อน
ไม่ใช่ลูก
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
อ่า ไก่แก่แม่ปลาช่อน เห็นไหมลูก เห็นคนแก่ไหมลูก ไก่แก่แม่ปลาช่อนนะลูก โอเค กิตติพงษ์ได้ไป โอเค ต่อมานะคะ เออ เพราะฉะนั้นรู้นะคะ ใครเป็นแม่ปลาช่อนลูก เออ ไก่แก่ เออ แม่ปลาช่อนนะลูก เออ
หลังยาว
อ่า ขี้เกียจสันหลังยาว แล้ว อ่านนทนันอย่ายอมลูก เออ เงียบเลยคนคราวนี้เงียบเลย
เขียนเสือ
เขียนอะไร
เขียนเสือให้วัวกลัว
ให้วัวกลัวครับ
อ่า เขียนเสือให้วัวกลัวมีใครถูกบ้างเมื่อกี้ มีสองคน
ผมโดนทนันครับ
อ่านนทนันกับกิติพงษ์นะลูก
กิติพงศ์ครับ
โอเค เออ งงเป็นอะไร
มันเป็น
งงเป็นไก่ตาแตก
เลย อ่า
แต่
งงเป็นไก่ตาแตกใครลูก
กรวิทย์ครับ
กรวิทย์ใช่ไหมโอเค เก่งมากลูก โอเค
ผมด้วยครับ
เอาแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มมีคนจะตีตื้นแล้วนะคะ เออ มีสิบข้อนะคะ
ครูครับผมตอบด้วยครับ
โอเค ง่ายมากอันนี้
ตักบาตรอย่าถามพระ
อ่า
ตักบาตรอย่าถามพระ
ตักบาตรอย่าถามพระใครบ้างเอ่ยเมื่อกี้
วุฒิภาคครับ
รุจิภาสแล้วใครอีกลูก
กิติพงศ์ครับ
อ่ากิติพงษ์ใช่ไหมอ่ะทีนี้มาดูต่อ
ทำนาบนหลังคนนะ
อ่าทำนาบนหลังคนนะคะโอเคเก่งมากนะคะ โอเคเพื่อนเก่งมากนะคะ ยังไม่ทันจะหมดเวลาเลย ตอบกันได้หมดแล้วนะคะ เออ
ปลาหมอตายเพราะปากครับ
อ่ะปลาหมอตายเพราะปากใครเอ่ยนนทนันใช่ไหม
ไม่สัก
กิติพงศ์ด้วยครับ
ใครอีกลูก อืม คราวนี้เราจะเอาคนที่ตอบก่อนนะลูกอ่าดูซิใครตอบก่อนได้นะคะ คราวนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อ่า คนเดียวนะคะ
ปิ้งปลาประชดแมวครับ
ปิ้งปลาประชดแมว
โอเค ครูให้สามคน เพราะว่าคราวนี้พร้อมกันจริง อ่า พร้อมนะคะ อ่า อืม
ตกถังข้าวสารครับ
อ่า หนูตกถังข้าวสารนะคะ เมื่อกี้ใครเอ่ย ที่ตอบคนแรก
นนทนันครับ
อ่านนทนันนะคะ อืมเราจะให้คนแรกนะคะ อืม เออ ดูดีๆดูดีๆอันนี้คืออะไร อืม อ่าโอเค นะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเราต่อนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ การใช้คำเชื่อมที่ถูกต้องใช่ไหมคะ อืมเพราะฉะนั้นเราได้ตอบกันไปหมดแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวครูทบทวนนะคะ คำอุปบทหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมคำกับคำนะคะ โดยจะอยู่หน้าคำนามสรรพนาม หรือคำกริยานะคะ สันธานหมายถึงคำที่เชื่อมประโยคให้เกี่ยวเนื่องกันนะคะอย่างเช่น น้องกับพี่ไปโรงเรียนนะคะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ ประพันธสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะทำหน้าที่แทนคำนามหรือคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ อย่างเช่น ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีแดงเป็นพิธีกรนะคะโอเคก็คือคำมีคำว่าที่นะคะมาเชื่อมนะคะ อ่ะทีนี้ มาดู ไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยและสำนวนภาษาต่างประเทศนะคะอ่ะมาดูนะคะ สมศรีได้รับความพอใจที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันอ่านทำนองเสนาะเพราะเสียงของสมศรีมีความไพเราะ อืมดูดีๆนะคะ อ่ะลองดูใช้คำฟุ่มเฟือยอย่างไร เวลาหนูจะส่งใครเข้าประกวดเนี่ยหนูจะเอาคนที่เสียงเพราะหรือไม่เพราะ เออ เราจะส่งคนเสียงเพราะหรือไม่เพราะ เออ เราจะต้องส่งคนที่เสียงเพราะใช่ไหมลูกเออเข้าส่งเข้าประกวดนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาตรงนี้มาด้วยเออเราเอาแค่นี้ก็พอ อืม อ่ะทีนี้นะคะครูมีประโยค หนึ่งประโยคนะคะอ่ะดูนะคะ อ่ะลองดูสิลูกอันนี้ใช้คำฟุ่มเฟือยยังไงลองดูซิ อืมลองดูสิลูก ตำรวจยิงคนร้ายตายหมดไม่มีใครรอด ลองดูสิลูก เอออันนี้มีสองอย่างคือกำกวมมากเลย เออตำรวจยิงคนร้ายตายหมดไม่มีใครรอดคำที่ฟุ่มเฟือยที่มีความหมายคล้ายกันเลยมีคำว่าอะไรลูกลองดูดีๆ เออ ตำรวจยิงคนร้ายตายหมดไม่มีใครรอด อะไรที่มีความหมายคล้ายกันลูก
ตายหมดกับไม่มีใครรอด
ตายหมดกับไม่มีใครรอดใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นแต่ถ้าประโยคยังเป็นแบบนี้อยู่ตำรวจยิงคนร้ายตายหมดไม่มีใครรอดถ้างั้นถ้าอ่านแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าตายหมดเลยตำรวจก็ต้องตายด้วยแล้วแหละอย่างนี้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น เราจะตัดอันนี้ออก อ่ะ เราตัดอ่าเรารู้แล้วใช่ไหมว่าตายหมดใช่ไหมไม่มีใครรอดเพราะฉะนั้นเราจะตัดคำนี้ออก ซึ่งเป็นคำฟุ่มเฟือยใช่ไหม คราวนี้ มันจะเหลือ อันนี้ใช่ไหมเราจะทำยังไงให้ประโยคมันสมบูรณ์มากขึ้นใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นประโยคนี้ลูก คนร้าย ถูก เดี๋ยวนะ ถูกถูกใครลูกใครยิง
ตำรวจ
อ่าถูกตำรวจ ยิง เป็นยังไงตายทั้งหมดไหมลูก เมื่อกี้
หมดครับ
อ่าตายทั้งหมดอันนี้จะทำให้ประโยคสมบูรณ์ขึ้นนะคะ อืม ตอนแรกตำรวจยิงคนร้ายตายหมดไม่มีใครรอดใช่ไหมแล้วก็ครูตัดไม่มีใครรอดออกไปแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะต้องทำให้ประโยคเนี่ย มันอ่าไม่กำกวมคืออ่านแล้วเข้าใจได้เลย อ่ะลองดูนะคนร้ายถูกตำรวจยิงตายทั้งหมดอันนี้เข้าใจขึ้นไหมลูกเออตำรวจคนร้ายเนี่ยถูกตำรวจยิงตายหมดเลยถูกไหมก็คือทั้งหมดเลยทุกคนเลยที่เป็นคนร้ายนะคะโอเค อ่ะทีนี้นะคะ นักเรียนลองดูที่หน้าสามสิบสี่นะคะ เออในหนังสือของโรงเรียนนะคะมันจะมีไม่ใช้สำนวนภาษาต่างประเทศใช่ไหม เออ ลองดูนะคะประโยคไหนถูกนะลูก มันจะมีประโยคที่ว่าประโยคที่ผิดคือหนังสือเล่มนี้ถูกแต่งโดยกวีชาวไทย เมื่อสามสิบปีที่แล้วสามสิบสามสิบปีมาแล้วอ่าลองดูนะ ข้อที่ถูกก็คือกวีชาวไทยแต่งหนังสือเล่มนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้ว เออ อ่ะนักเรียนสังเกตนะคะ หนังสือเล่มนี้อ่ามันถูกตัดคำว่าถูกออกไปนะคะ เออตัดคำว่าถูกแล้วก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะ ก็จะคือเปลี่ยนเป็นกวีชาวไทย กวีชาวไทยแต่งหนังสือเล่มนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วอันนี้คือประโยคที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะคะเออลองดูนะคะ สิ่งที่เราเรียนต้องมีนะคะ ก็คือมารยาทในการเขียนนะคะ มารยาทในการเขียนต้องทำอย่างไรนะคะลองมาดูมารยาทในการเขียนนะคะ หน้าที่สามสิบห้านะคะ เป็นการนำเสนอ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยในรูปแบบสิ่งพิมพ์ผู้เขียนเนี่ยจะต้องมีการศึกษาค้นคว้า ศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆ มากกว่าหนึ่งแหล่งนะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์แยกแยะข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบความน่าเชื่อถือนะคะ เออ ข้อมูลที่นำมาเนี่ยจะต้องมีความทันสมัยนะลูก เออ ส่วนเรื่องต่างๆที่มีการแชร์ผ่านโลกอ่าโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหม เรื่องนั้นเนี่ยจะต้องเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ข้อความที่เป็นข่าวลือ หนูสังเกตดีๆ เวลาบางทีอ่ะอย่างเช่นเรื่องวัคซีนใช่ไหมที่เป็นปัจจุบันเลย วัคซีนเนี่ย บางคนบางทีไปอ่านว่าฉีดวัคซีนฟรีแต่ว่าต้องลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้ แต่ว่า ลิงก์ที่ลงเว็บไซต์เนี่ยบางทีเป็นเว็บที่หลอกลวงแล้วลงบางทีก็ออกอ่าหลอกเพื่อเอาข้อมูลธุรกรรมของเราไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเช็คให้ดี เช็คแหล่งความน่าเชื่อถือว่าใครเป็นคนส่ง เออ บางทีจะดูจากยอดผู้ติดตามก็ไม่ได้นะลูก เราจะต้องดูแหล่งดีๆว่าน่าเชื่อถือไหม ต้องตรวจสอบดีๆก่อนนะคะ อ่ามาดูนะคะ ผู้เขียน นำข้อความของผู้อื่นมาใช้เนี่ย หรือว่าอ้างถึงในงานเขียนของตนเองเนี่ย จะต้องให้เกียรติเจ้าของผลงานนะคะ โดยมีการอ้างอิงแหล่งที่นำมานะคะ เออ อย่างเช่น อ้างอิงในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่น เชิงอรรถหรือว่าบรรณานุกรม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ ไปนำข้อมูลของคนอื่นมาใช้นะคะ ต้องมีการอ้างอิงนะคะ เออ ใครที่ไปเอางานของคนอื่นจากอินเทอร์เน็ตมา ไปลอกงานของเขามา ระวังนะลูก อย่าคิดนะคะ เวลาทำงานนะคะ อย่า ทำโดยการไปลอกของเขานะคะ เพราะว่า ลอกของเขาก็เหมือนไปขโมยความคิดของเขามา เออ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นการขโมยผลงานนะคะ จะมีโทษตามกฎหมายนะคะ เออ เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ แล้วถ้าลอกงานคนอื่นมาส่งในวิชาครูทำใหม่แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัว มีโดนมาแล้วนะคะทำใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือไปคัดลอกงานของคนอื่นมานะคะ เออ ต่อมานะคะ การเขียนวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นเนี่ยต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือสิ่งสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเผยแพร่ผ่านสิ่งพิมพ์หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ผู้เขียนเนี่ยจะต้องมีสตินะคะ ในการใช้ข้อมูลแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะคะ อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ บางทีเวลาเราจะโพสต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผ่าน เฟซบุ๊ก นะลูก นึกดีๆ ใช้สติดีๆ โพสต์ดี ถ้าโพสต์เนี่ยต้องไม่พาดพิงถึงใครใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าไปพาดพิง แล้วมีชื่อเขามีอะไรอย่างเงี้ย มีโทษทางกฎหมายนะลูก เพราะว่าโทษทางโซเชียลเนี่ยถือว่าแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ เวลาจะโพสต์จะอะไรควรมีความระมัดระวังในการที่จะทำนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนทำเออ เหมือนคนอื่นได้รับความเสียหายอย่างเช่น รุจิภาสเนี่ยโพสต์ถึงพานุวัฒน์เลยว่าผ่าน เฟซบุ๊ก เลยว่าพานุวัฒน์บอกพานุวัฒน์เนี่ยเป็นคนไม่ดีขโมยของคนอื่นไปเลยเพราะแต่พานุวัฒน์เนี่ย ไม่มียังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้เออ แต่ว่า รุจิภาสเนี่ยโพสต์ถึงพานุวัฒน์ไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพานุวัฒน์บอกว่าพานุวัฒน์ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่มีหลักฐานที่ว่าพานุวัฒน์ทำพานุวัฒน์เนี่ยสามารถเอาผิดได้เลย เออ เออ อ่า เอาผิดอย่างนี้ดูจากอะไรรู้ไหมลูก รุจิภาสโพสต์ว่าพานุวัฒน์ที่เรียนอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย ขโมยของของเราไปไม่เอามาคืนเลย ขโมยไปวันไหนไม่รู้แต่พานุวัฒน์เป็นคนเอาไปแน่ๆ เออ แต่ รุจิภาสยังไม่รู้เลยว่าพานุวัฒน์เนี่ยเป็นคนเอาไปหรือเปล่า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพานุวัฒน์เนี่ยสามารถ ดำเนินคดีได้นะคะ เออ แคปหลักฐานจากโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของรุจิภาสไปได้เลย เออ สามารถดำเนินคดีได้ตามกฎหมาย ถ้าสมมุติว่าไม่มีการพิสูจน์ได้ว่าพานุวัฒน์เป็นคนเอาไป เพราะฉะนั้นระวังนะลูก อันนี้ หนูอาจจะเห็นในโซเชียลต่างๆ ที่มีการฟ้องร้องกันเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนนะคะ ควรพึงระวังเลยก็คือเรื่องนี้นะคะ จะโพสต์จะอะไรนะคะ นึกถึงไว้ว่า ควรไหมหรือไม่ควร เออ แชร์ ควรแชร์ในสิ่งที่ ไม่ส่งผลกระทบต่อตนเองนะลูก เออ เวลาใครจะแชร์อะไรนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ การสื่อสารแบบออนไลน์ผู้เขียนเนี่ยจะต้อง อ่า ใช้งานอย่างมีสตินะคะ รู้ตัวเสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เออ เมื่อเข้าไปในพื้นที่ใหม่ควรศึกษาทำความรู้จักกับชุมชนออนไลน์นะคะ เออ ก่อนที่จะเข้าร่วมสนทนาหรือว่าทำกิจกรรมใดๆเนี่ย ควรมีการ ศึกษาดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ เออพานุวัฒน์บอกฟ้องเลยใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นระวังนะลูก อันนี้อย่าคิดว่าไม่สามารถทำได้นะคะสามารถทำได้ เออเพราะว่าหลักฐานอยู่ที่ไหนหลักฐานอยู่บน เฟซบุ๊ก ที่หนูโพสต์ในโลกเพราะฉะนั้นระวังนะคะเออ ต่อมานะคะ การใช้ภาษาในงานเขียนหรือว่าสะกดคำให้ถูกต้องเนี่ยนักเรียนจะต้องมีการ ศึกษาหลักในการเขียนไวยากรณ์หรือว่าหลักต่างๆในการเขียนภาษาไทยมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ภาษาในงานเขียนเนี่ยควรสะกดให้ถูกต้องแล้วก็ผูกประโยคให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะใช้ภาษาสุภาพไม่ใช้ภาษากำกวม เออ หรือทำให้ตีความได้หลายแง่มุมนะคะเออ ส่วนการใช้ภาษาสื่อสารบนโลกออนไลน์เนี่ย แม้จะไม่เคร่งครัดในเรื่องของไวยากรณ์นะคะผู้เขียนก็ควรให้ความสำคัญในการสะกดคำนะคะไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายหรือว่าเติมอารมณ์ความรู้สึกอย่างรุนแรงจนเป็นชนวนให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ เออ อ่ะมาดูนะคะ มาดูนะคะเวลาทำยังไงให้เกิดชนวนการทะเลาะวิวาทนะคะสมมุติ อ่ะลองอันนี้ครูสมมุตินะ อยู่ในห้องเดียวกันเลย คราวนี้เป็นพงษ์พวัฒน์ พงษ์พวัฒน์เนี่ยเล่น เฟซบุ๊ก ใช่ไหมพงษ์พวัฒน์เนี่ยโพสต์อักษรย่อพอ อักษรย่อ รอเรือ พอสำเภาจุด บอกว่าเหมือนโพสต์อย่างนี้เลยนะแต่ว่าใช้อักษรย่อพอเออใช้อักษรย่ออาจจะใช้เป็นนอรอพอจุดที่เรียนอยู่ในห้องเราเนี่ยเป็นคนไม่ดีเลย เอออันเนี้ย พูดอ่านเราอยู่ในห้องเราคิดว่าใครเออห้องเราคือใคร เออ อักษรย่อนอรอ พอจุดใครเออคิดว่าใคร คิดว่าพมวัฒน์ว่าใครลูกเออลองดูสิ เออถ้าโพสต์ว่า อักษรย่อนอรอพอพอสำเภานะจุดเป็นคนไม่ดีเลยชอบว่าคนอื่น เออ อันนี้พาดพิงถึงใครเอออยู่ในห้องเราคือใครลูก
วิจิภา
อ่ารู้จิพาดเพราะอะไรนอหนูคือใครนอตใช่ไหม เออรอเรือรู้จิพาด ถูกไหมอ่ารู้จิแล้วก็พาดพอสำเภาเพราะฉะนั้น
เอาคนอื่นบ้างก็ได้นะครู
อันเนี้ย อะไรนะลูก
เอาคนอื่นบ้างก็ได้นะครู
เออระวังนะลูกเออเพราะฉะนั้น ระวังให้ดีนะลูกเวลาจะโพสต์ถึงใคร โพสต์ในทางที่ดีหรือว่าโพสต์ในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยต้องระวังนะลูกเอออย่างเช่น ธนภัทร บอกว่า ทรช จุด เอาดินสอของเราไปไม่ยอมคืนเลย คนนี้คือใครลูก ทรช ดูซิเพื่อนในห้องเรามีใครทรชบ้าง
ธาราชัย
เออ อ่าธาราชัย เออ เพราะว่ามีการระบุเลยว่าอยู่ในห้องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหาไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นระวังนะลูกเวลาจะ อ่าพิมพ์อะไรลงไปในโซเชียลเนี่ย อ่า มันเป็น สื่อที่อยู่สาธารณะ เพราะฉะนั้นระวังนะลูก เออ เราอาจจะตั้งค่าแค่เฉพาะเพื่อนเรา แต่ว่าคนอื่น คนที่เป็นเพื่อนเราบางที สมมติว่าจักรพัฒน์บอกว่าเห็น แต่ว่าตั้งค่าไว้ไม่ให้ธราชัยเป็นคนเห็นใช่ไหมแต่จักรพัฒน์บอกว่าเราเห็นแล้วเราไปบอกธนพัฒน์ เออ เอ้ยไม่ใช่สิเมื่อกี้ครูบอกใครนะธราชัยธราชัยเป็นคนทำใช่ไหม อ่ะจักรพัฒน์ไปบอกธราชัยว่าธนพัฒน์เนี่ยเป็นคนโพสต์แบบนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยธราชัยตั้งค่าไม่ให้ธราชัยเห็นแต่ว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยเห็นอยู่นะโลกเพราะฉะนั้นระวังนะคะสิ่งที่ควรระวังเลยในโลกโซเชียลนะคะ เออ ทีนี้นะคะ อ่ะเรามาสรุปบทเรียนสิ่งที่เราเรียนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูลบอันนี้ทิ้งก่อน อ่ะ อ่าสรุปบทเรียนนะคะสิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ในส่วนของการคัดลายมือใช่ไหมที่เราเรียนกันนะคะการคัดลายมือสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะก็คือนั่งตัวตรงจับดินสอปากกาพอดีมือนะคะระยะกระดาษเนี่ยต้องเหมาะสมนะคะหลักการนะคะก็คือเขียนข้อก่อนที่จะเขียนข้อความเนี่ยเราควรอ่านข้อความก่อนนะคะคัดเริ่มจากหัวของตัวอักษรก่อนเสมอนะคะ ไม่คัดทับเส้นบรรทัดนะคะไม่คัดตกหล่นเว้นช่องไฟเหมาะสมนะคะ รูปแบบนะคะของตัวอักษรก็จะมีแบบอารักษ์แล้วก็แบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของการใช้ภาษาประกอบการเขียนนะคะที่เราเรียนกันก็จะมีในส่วนของการใช้ให้ถูกต้องตามความหมายนี้ก็จะมี ที่แท้จริงกับตามบริบทนะคะ ต่อมานะคะใช้ให้ถูกต้องตามระเบียบภาษาก็จะต้องสะกดถูกต้องใช้ลักษณะนามถูกต้องนะคะ ใช้อาการนามถูกต้องใช้คำเชื่อมได้เหมาะสมนะคะไม่ใช้สำนวนภาษาต่างประเทศและคำฟุ่มเฟือยนะคะเออเวลาใครเขียนสำนวนต่างประเทศนะคะก็ระวังด้วยนะคะ อืม อ่าการเขียนภาษาไทยจะต้องมีอ่าการเขียนสำนวนภาษาต่างประเทศจะต้องมี ภาษาไทยเนี่ยกำกับอยู่ด้วยนะคะอืม การเขียนเนี่ยเป็นการส่งสารนะคะที่สำคัญ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยจะต้องรู้หลักการเขียนแล้วก็เขียนให้อ่านออกเข้าใจง่ายรวมไปถึงรู้จักเลือกใช้ภาษาหรือว่าถ้อยคำนะคะในการเขียนเพื่อผู้รับสารเนี่ยสามารถรับสารได้ถูกต้องตามความต้องการของผู้เขียนนะคะ นอกจากนี้ผู้เขียนจะต้องคำนึงถึงมารยาทในการเขียนนะคะ โดยเขียนในสิ่งที่เป็นจริงมีประโยชน์นะคะ ไม่สร้างความเสียหายแก่ผู้อื่นนะคะ และไม่คัดลอกงานของผู้อื่นนะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เออเพราะฉะนั้นนำแนวทางต่างๆนี้นะคะนำไปปรับใช้ได้นะคะ เออ เขียนหนังสือถ้าเขียนอ่านไม่ออกนะคะ คนตรวจก็จะตรวจไม่รู้เรื่องนะคะ อาจจะเสียคะแนนไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น พยายามเขียนให้อ่านออกนะลูกอืม อ่ะเดี๋ยวครูจะส่งภาพนี้ให้นะคะ อืม โอเค เดี๋ยวครูส่งให้ในกลุ่มไลน์นะคะ อืม อ่ะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวครูส่งภาพนี้ให้นะคะ ให้นักเรียนจดบันทึกและส่งครูนะคะ ในการบันทึกระหว่างเรียนวันนี้มีสองครั้งนะคะ